ห้านะฮะ โอ้โหลูกนี้ตีติดนะฮะ ตรงนี้ฮะ ส่งหน้าโอขึ้นมาคุมโซนฮะ ลูกนี้ตีโดนนับหนึ่งไปลูกติดนับสองฮือ เจียกจ้าลูกนี้โอ้โหโคตรแม่น หน้าโอข้องใจฮะลูกนี้เปลี่ยนนะฮะ ลูกนี้ตีโดนนับสองตีติดนับสามฮะ โอ้โหลูกนี้ตีติดสามใบเลย พี่ตุ้ย เอ็น ที เค มาแล้วฮะมาช้าไปหรือเปล่าครับเนี่ย สิบต่อห้ามาช้าไปหรือเปล่า
ตีเปลี่ยนตีเปลี่ยนตีเปลี่ยน
ลูกนี้พี่หนึ่งสระบุรีจะตีหรือจะเข้าฮะ ตอนนี้ฮะในสนามฮะในพี่หนึ่งมีอยู่แค่ใบเดียวเองนะฮะ ลูกนี้พี่หนึ่งครับต้องเข้ามาคุมโซนครับหนึ่งร้อยรายชื่อของประเทศไทยโอ้โห ลูกนี้ เข้าเปลี่ยนฮะ ตีโดนนับสามตีติดนับสี่นะถ้าพี่แจ็คตีลูกนี้จะถูกหรือเปล่าแจ็คสระบุรี ยกขึ้นมาฮะ โอ้โหสี่แต้มในสนามครับลูกนี้ ไม่ธรรมดาเลยนะลูกนี้ฮะ
ตัดเลยตีถ่ายไปเลย
พี่หนึ่งสระบุรีนะต้องขึ้นมาคุมโซนก่อนนะฮะลูกนี้ได้อยู่สี่แต้มในสนาม
แจ็คมันตีไม่ครบหรอก
พี่หนึ่งตัดสินใจฮะจะตีหรือเข้า
โอ้ลูกเขาติดด้วยมันติดเข้ามาลูกเขาติดหน้าดีกว่า
ลูกนี้ครับพี่แจ็คตีแม่นมากเลยฮะตอนนี้ในสนามครับ
ไม่เปลี่ยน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 เฮ้ยเยอะเยอะหมดแล้วอ่ะ
ไม่อยากว่าใครชนะแล้วมาเล่นเจอกันไหมนะ
อ๋อ
โหดในสายโหด
ลูกนี้ฮะตีโดนนับสี่ตีติดนับห้านะพี่แจ็คนะฮะ คู่เป็นมือตีเก่าของน้องปอสระบุรีฮะยกขึ้นมา โหตีต่ำจังฮะลูกนี้ถ้าเป็นน้องปอสั่งวิดพื้นนะลูกนี้ โอเคฮะได้